One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะราศีพิจิกวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพิจิกนะคะ ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วมาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้าง เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะมันเป็นภาพรวมแบบกว้างๆกว้างมากนะคะ แล้วก็จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับคำทำนายเลย โดยไม่ต้องเสียเวลาเปิดไพ่เลยนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะดูดูดวงให้กับคนโสดก่อน ค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้วในคลิปนี้คลิปเดียวจบว่าความรักของราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะมาดูสำหรับคนโสดราศีพิจิกที่มีคนคุยแล้วว่าความสัมพันธ์กับคนคุยเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคนคุยของคุณนั้นทำให้คุณคิดถึงมากคุณรู้สึกคิดถึงเขามากเขารู้สึกคิดถึงคุณมากในความสัมพันธ์เต็มไปด้วยความรู้สึกให้ระวังนะหรือว่าคุณอาจจะชอบก็ไม่รู้นะแล้วแต่ละกันมันมีเรื่องของเพศสัมพันธ์เข้ามาด้วยมันมีเรื่องของกามารมณ์เข้ามาด้วยแล้วยิ่งทำให้คุณคิดถึงเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกแต่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์แบบลับๆไม่ได้เปิดเผยกับใครไม่ได้บอกใครว่าคุยไม่ได้บอกใครว่าคบไม่ได้บอกใครว่ามากกว่าเพื่อนนะคะอันนี้คนคุยนะเนี่ยคล้ายๆกับแฟนเลยนะ ก็คิดถึงมากอะในเดือนนี้มีเหตุให้คุณกับเขาคิดถึงมากโดยเฉพาะให้ระวังมีเรื่องทางเพศเข้ามาด้วยทำให้ยิ่งคิดถึงคิดถึงแล้วก็ปิดบังด้วยนะไม่บอกใครหรอกว่าคบกับคนนี้หรือคุยกับคนนี้นะคะเพื่อนๆหรือคนอื่นๆหรือทำตัวเหมือนกับว่าเราเลิกกันแล้วแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคนอื่นๆอาจจะคิดว่าเลิกกันแล้วคนอื่นๆอาจจะคิดว่าไม่คบกันแล้วไม่คุยกันแล้วเลิกคุยกันไปแล้วหรือว่าไม่ได้สนใจกันไปแล้วแต่จริงๆคุณปิดบังอยู่นะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็คุณกับเขาเนี่ยนะ มีลักษณะของการแบ่งเวลาให้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นความรักแบบ เอ่อเปิดเผยไม่ได้หรือเปล่าเป็นความรักแบบมีโลกสองใบหรือเปล่าหรือเขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณหรือคุณอาจจะไม่มีเวลาให้เขาเป็นได้ทั้งทุกลักษณะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าคนคุยกับตัวของคุณเองไม่ได้เปิดเผยว่าคุยกันและคุณกับเขาคิดถึงกันมากมากมีเหตุให้คิดถึงนั่นเองนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคนโสดที่มีคนคุยดูเหมือนจะขยับนะเนี่ยความสัมพันธ์แบบนี้แต่ว่าแค่ไม่ได้บอกใครเฉยๆขยับในที่นี้คือความสัมพันธ์มันขยับไปอีกขั้นหนึ่งแต่ไม่ได้บอกใครหรือบอกใครไม่ได้นั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของคนโสดแบบโสดสนิทราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคมนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าเอ่อ ไพ่บอกว่าให้ระวังคนเก่าอาจจะกลับมาขอคืนดี หรือคนที่มีอายุน้อยกว่าอาจจะเข้ามาในชีวิต ตัวคุณเองเป็นคนที่อยู่คนเดียวจริงๆนะ เป็นคนโสดจริงๆ แล้วก็รู้สึกผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรักอยู่ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าความรักหรือสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดศีลธรรม หรือเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้ปรารถนามัน หรือเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกแย่ๆ รู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้คุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวดีกว่านะ ไพ่บอกแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีพิจิกที่เป็นโสดค่ะ อยู่คนเดียวอยู่กับครอบครัวดีที่สุด เพราะว่าความรักในช่วงนี้ดูจะไม่ได้ดั่งใจและมันจะทำให้คุณเสียใจ เพราะคุณจะมารู้อีกทีก็คือ มันเป็นความรักที่ผิดศีลธรรม หรือมันเป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ หรือมันเป็นความรักที่ทำให้คุณเสียใจ คุณรู้สึกแปลกๆอยู่แล้วว่าแล้วเชียวอะไรแบบเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า อยู่กับครอบครัวดีกว่าค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อว่าคนที่เข้ามาสำหรับราศีพิจิกเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ไพ่บอกว่าเขาอาจจะเกิดในวันอาทิตย์ หรือไม่เขาก็อาจจะเกิดในราศีกุม แต่ถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างนี้ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีความร่าเริงสดใสน่ารัก เป็นคนที่ทำให้คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุข หรือตัวเขาเองหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อยู่ติดบ้าน ชอบทำงานเกี่ยวกับบ้าน หรือไม่ก็อาชีพของเขาอาจจะเป็นพวกขายเฟอร์นิเจอร์ ขายบ้านขายต้นไม้เห็นไหม อันนี้อาชีพเกี่ยวกับของเขามีต้นไม้มีน้ำทำบ้าน interior อะไรก็ตามเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับต้นไม้นั่นเองนะคะ นี่คืออาชีพของเขาหรือเขาเป็นคนที่มีความสุขแบบเรียบง่าย ชอบอยู่กับธรรมชาตินั่นเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะลื่นลมกับธรรมชาติ ไพ่สองใบนี้ทั้งพระ ทั้งดวงดาวทั้งพระอาทิตย์แปลว่าเขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างมีโปรไฟล์ที่ดีเลย คือเป็นคนที่เหมือนคุณตกถังข้าวสารได้เลยอะ หน้าตาดีรูปร่างดี สังคมดี อาชีพดี ฐานะดี การศึกษาดี ดีทุกอย่างแล้วยังมาเจอนี่ สิบเหรียญอีก คนคนนี้คือดีเวอร์ ผู้หญิงคนนี้คือดีเวอร์ ผู้ชายคนนี้คือโอ้โห สุดยอดสามีอยากได้เป็นสามีมากอะไรอย่างเงี้ย โปรไฟล์ดีมากจริงๆ สิบเหรียญแปลว่าอะไร แปลว่าความมั่นคงในชีวิตสูงมาก นะคะ เพราะว่า เนี่ยสามใบเนี่ยกินขาดเลย คือโปรไฟล์ดีมาก แต่ว่ามาในรูปแบบของเพื่อน คุณรู้สึกว่าเหมือนเป็นเพื่อน แต่พอมันเป็นเพื่อนความสัมพันธ์มันก็อึดอัดไปด้วย ไม่รู้มันจะเอายังไงแน่ อารมณ์ประมาณนี้นะ ถ้าพูดถึงนิสัยและโปรไฟล์ค่อนข้างดี แต่ในความสัมพันธ์อึดอัด เพราะว่ามันขีดเอาไว้ด้วยความเป็นเพื่อนอยู่ นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างที่บอกมาแล้วนะคะ มาดูกันว่าเราไพ่จะแนะนำว่าราศีพิจิกที่เป็นโสดเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนกรกฎาคม ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า จริงๆแล้วคุณมีความจริงใจให้แก่กันสูงมาก มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงใจต่อกัน คุณซื่อสัตย์ต่อกัน คุณมีความรักที่จริงใจต่อกันมากๆ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะต้องปฏิเสธความรัก การปฏิเสธเนี่ยมันเกิดจากการใช้อารมณ์ เพื่อให้เกิดการที่ความรักมันพัฒนาดีขึ้น จะบอกยังไงดีล่ะไพ่ทั้งหมดเนี้ยของคนโสดมันแปลว่าช่วงเนี้ย ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกได้ว่ามันจริงใจแค่ไหน รู้สึกได้ว่ามันมาจากความบริสุทธิ์ใจเกี่ยวกับความรักแค่ไหน คนที่เข้ามาในช่วงนี้ คนที่ทำให้คุณจิตใจว้าวุ่น ถึงแม้คุณจะรู้สึกแหละว่ามันคือความรัก ความจริง ความจริงใจ แต่อย่างไรก็ตามมันยังหนีไม่พ้นในเดือนนี้ที่จะต้องมีเรื่องปฏิเสธซึ่งกันและกัน เพราะว่าถ้าไม่ปฏิเสธมันจะทำให้ความรักไม่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ไพ่บอกแบบนี้แล้วกัน สำหรับราศีพิจิกที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรบ้าง มาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ค่ะ เปิดมานะต้นเดือนคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการพักความสัมพันธ์เลยทันทีทันใด อย่างรวดเร็วไม่ได้ตั้งตัวแต่ถึงแม้คุณจะพักความสัมพันธ์ในช่วงต้นต้นเดือนนะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณก็มีเรื่องให้ไปหากัน หรือเดินทางด้วยกันมันอาจจะมีความอึดอัดบ้าง แต่ท้ายที่สุดก็กลับมาคืนดีกันเฉยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามกับคนอื่นนะ คนอื่นเขาเปิดมาแบบอาจจะหวานแล้วตอนท้ายแย่แล้วค่อยกลับมาดี อันนี้เปิดมาต้นเดือนค่ะ มีโอกาสพักพักความสัมพันธ์ต่อกัน แต่แน่นอนค่ะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปไหนมาไหนร่วมกัน หรืออาจจะเดินทางไปหากันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย อึดอัดเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็คืนดีกัน และรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างยังเป็นที่รักของกันและกันอยู่ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับความรัก ซึ่งคุมเรื่องราวไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นร้ายแต่ปลายดี แล้วแถมจะหวานด้วยซ้ำไปนะคะอ่ะมาดูในส่วนของความรู้สึกบ้างว่าคู่ของราศีพิจิกเนี่ยคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักค่ะในเดือนกรกฎาคม ซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันนะคะ อาจจะกลายเป็นความรักอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีพิจิกเองก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ความรู้สึกของคู่ของราศีพิจิกนะ คู่ของราศีพิจิกรู้สึกว่าสนใจเรื่องงานมากกว่า อยากจะสนใจเรื่องงานมากกว่า แต่ว่ายังไงก็พยายามติดต่อสื่อสารกับคนรักเรื่อยๆ รู้สึกว่ายังอยากคุยเรื่อยๆ คุยบ่อยๆ คุยถี่ๆ ถึงแม้จะสนใจเรื่องของงานมากกว่าความรักก็ตาม คู่ของราศีพิจิกรู้สึกว่าเรื่องของการฉุนเฉียวหรืออารมณ์ขึ้นลงเนี้ย มันมีอยู่ตลอดในตัวของเขา หรือไม่เขาก็รู้สึกว่าราศีพิจิกเองอ่ะเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่าย หรือตัวเขาเองอาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายในช่วงนี้ ซึ่งเขาก็รู้สึกมันทำให้เกิดแผลในใจซึ่งกันและกันในเรื่องของอารมณ์นะ ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากคุยกับคุณเป็นเหตุเป็นผล เขาพยายามใช้เหตุใช้ผลกับคุณ เขารู้สึกว่าการคุยกันทุกครั้งมันมีเหตุผลอยู่ตลอดเวลาเลย นี่คือความรู้สึกของเขา มาดูในส่วนของราศีพิจิกบ้างค่ะว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรัก ไพ่บอกแบบนี้นะ ราศีพิจิกเองคิดว่าเข้าใจว่าความรักมันได้จบไปแล้วก็อย่างที่บอก เพราะมันมีเรื่องของการพักความสัมพันธ์ไป พออยู่ๆมันเกิดมามีเป็นเดอะซัน คือเกิดความสุข การให้ความสำคัญเกี่ยวกับความรักขึ้นมา ทุกอย่างมันดีแบบโอเวอร์ ดีแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเข้าใจว่าจะจบไงตอนต้นเดือนอย่างที่บอกมันมีความพักความสัมพันธ์แบบเล็กน้อยขึ้นมา แต่ราศีพิจิกเข้าใจไปแล้วว่าสงสัยจะจบจริงทำใจไปแล้วด้วยว่ามันจะจบจริง อยู่ๆมันกลายเป็นเอ้ากลับมาคืนดีกัน แล้วดีกว่าเดิมมีความสุขมากกว่าเดิมให้ความสำคัญซึ่งกันและกันมากกว่าเดิม และแถมมีไพ่คู่รักที่ดีที่สุดหวานมากกว่าเดิม ดีขึ้นกว่าเดิมคนรักทำตัวดีสุดๆ อารมณ์ความรักคือดีสุดๆ ราศีพิจิกทำยังไงคะ ราศีพิจิกงงค่ะทำตัวไม่ถูก ไพ่ของความอึดอัดคุมไว้ รู้สึกแหละว่ามันดี รู้สึกมีความสุขนะ มีความสุข มีความสุขมาก แต่เอ้าแล้วแล้วแล้วยังไงอะแล้วยังไงต่อ สรุปว่ามันคืออะไรแน่ ราศีพิจิกก็เลยอึดอัดเล็กน้อย แต่ก็เคลิ้มไปกับความรู้สึกที่มีความสุขนั้นนั่นแหละ ก็คือรู้สึกดีก็รู้สึกดีไปด้วยนั่นแหละ แต่ว่าเอ๊ะเราสรุปบทสุดท้ายมันเป็นยังไงแน่ เริ่มสงสัยแค่นั้นเองนะคะอ่ะมาดูในส่วนของไพ่อยากจะแนะนำว่าราศีพิจิกที่มีคู่แล้วเนี่ย ควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนกรกฎาคมนะคะไพ่บอกแบบนี้ไพ่บอกว่าคุณอาจจะคิดมากเกินไปในความสัมพันธ์ การคิดมากทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคเข้ามาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ความอึดอัดในเดือนกรกฎาเนี่ยมันอยู่รอบตัวคุณเลย ความอึดอัดเกี่ยวกับความรัก ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆมาตลอด ความคิดมากเข้ามาหมดสามตัวเนี้ยในเดือนกรกฎาคมราศีพิจิกอาจจะรู้สึกมากๆเลยนะสำหรับคนที่มีคู่ แต่ว่าไพ่แนะนำว่าให้คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดี คุณไม่ต้องคิดอะไรมากไปกว่าการทำหน้าที่ของคุณ แล้วบทสุดท้ายมันจะเป็น The World The World คือการประสบความสำเร็จ หรือถ้ามันจะเลิกกันมันก็จะจบแบบสวย หรือถ้ามันไม่เลิกกันมันก็จะไปด้วยดีแน่นอน ให้คุณทำหน้าที่ในปัจจุบันก็พอหยุดคิดมากได้แล้วไพ่บอกแบบนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับราศีพิจิกด้วยนะคะ ที่อดทนรอคอยคลิปของจิ๊บ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe และทุกคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณคอมเมนต์มากๆเลยค่ะ